คุณรู้ไหมสิ่งที่ลูกทำไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้แปลว่าเขาจะทำไม่ได้ตลอดไปนะคะ เขาอาจจะอยู่ในช่วงที่เรียกว่า ซี พี ดี เออแล้ว ซี พี ดี คืออะไรอะเคยไหมแม่ เวลาเห็นลูกอะใส่กระดุมแล้วก็แบบงุ่มง่ามมากเลย เรานะในใจจะช่วยดีไหมจะช่วยก็เสียโอกาสในการเรียนรู้ แต่ถ้าช่วยไปเดี๋ยวก็หงุดหงิดอีก แล้วฉันจะทำอะไรได้บ้าง นักจิตวิทยาชื่อวิกอตสกี้บอกไว้ว่าเด็กไม่ต้องทำได้คนเดียวทันทีหรอกค่ะ แต่เราต้องช่วยเขาในช่วงที่เขาเกือบทำได้ต่างหาก ซี พี ดี เนี่ยเรียกว่า Zone of Proximal Development คือสิ่งที่เด็กยังทำไม่ได้คนเดียวแต่ทำได้ถ้ามีคนช่วย คือมันมีสามวงกลมง่ายๆค่ะ หนึ่งทำได้เองทำได้โดยที่แบบไม่ต้องมีคนช่วยเลย กับอีกวงหนึ่งคือทำไม่ได้แน่ๆ ถึงแม้ว่ามีคนช่วย แต่จุดที่มันแบบ sweet spot นะ คือตรงกลางก็คือจุดที่เขาจะทำได้ถ้ามีคนช่วย ซึ่งเราอ่ะต้องโฟกัสที่จุดจุดนี้หรือ ซี พี ดี อย่างเช่นตอนที่เด็กๆปีนผาเนี่ยเราก็แค่เอามือเนี่ยไปจับเท้าให้เขาไปเจอปุ่มที่เขาจะใช้ปีนได้ พอเขาทำได้ปุ๊บเราก็ค่อยๆ ถอยออกมา เขาก็เรียนรู้ที่จะค่อยๆ ปีนได้ด้วยตัวเอง พวกแบบนี้แหละค่ะ คือจุดสำคัญที่จะช่วยให้เขาเรียนรู้ได้ดีขึ้น หรือตอนฝึกอ่านพอเด็กจำไม่ได้แม่ก็ช่วยใบ้ท่าทางให้เขาเพื่อให้เขานึกคำ phonics นั้นออกแล้วก็ผสมคำได้ง่ายขึ้นค่ะ ซี พี ดี จะ work ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า scaffolding หรือการช่วยแค่พอดีไม่มากเกินไป ไม่เร็วเกินไปคำว่า scaffolding เนี่ยมันแปลว่านั่งร้าน นั่งร้านเหมือนเวลาเราสร้างตึกอะคุณพ่อคุณแม่ก็ทำตัวเป็นเหมือนนั่งร้านที่ช่วยให้ลูกสร้างตึกของเขาให้สูงขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วพอลูกทำได้นะ เราก็ต้องค่อยๆ ถอยออกอย่างเงียบๆ ให้เขาได้ภูมิใจในตัวเองว่าเขาทำสำเร็จแล้วสร้างความมั่นใจนั้นในตัวลูกค่ะ ลูกเรียนรู้ได้ดีที่สุด ไม่ใช่ตอนที่เขาเก่ง แต่ตอนที่เขากำลังพยายาม แล้วมีคนที่เชื่อเขาอยู่ข้างๆเขาเป็นกำลังใจให้เขาค่ะ